สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
ปลาทอดก็น่ากินน่ากินนะคะโอ้โหน่ากินมากเลย ปลาทอด วันนี้กับข้าวของเรานะคะ นี่นะคะกับข้าวมื้อเที่ยงนะคะหมูปิ้งปลาทอดต้มผักแจ่วปลาแดกนะคะ ตอนนี้แม่ถิ่นกำลังขีดไส้เข่า ข้าวฮ้อนๆเพราะว่านึ่งเช้าก็มันก็เย็นนะคะ ก็ต้องนึ่งใหม่ นี่โอ้มีข้าวเหนียวดำด้วย
ข้าวเหนียวดำไม่ให้แล้วเขา
มีข้าวเหนียวดำผสม
กินข้าว เราก็จะเอาแค่นี้เนาะ ว่าบางทีเขาก็จะไม่กินข้าวดำ เต็มหวดเลย ร้อนๆ
ปลาน่ากินน่ากินเลย งาม ทอดกรอบ
เสร็จแล้ว
ได้แล้ว
ให้ไม่ได้แต่งไปให้ทีมช่างปั้นเนาะ
ได้แล้วนะคะเอาไปยกไปให้ทีมช่างก่อน นี่นะคะ ยกแบบนี้นะคะเนาะ แม่ถิ่นก็ใส่ข้าวอยู่
นึ่งข้าวนะคะตอนนี้คนเยอะค่ะก็เลย สองรอบเนาะ ตอนเช้าก็นึ่งตอน บ่ายก็นึ่งนะคะ เราจะไม่พอกันกินเนาะ เพราะว่ามากินข้าวไม่พร้อมกันนะ
นี่ครับ ป้าไทยบ้าน
ป้าท้ายบ้านโอ้ยอยู่ข้างหน้าโน่นแม่ดาเอิ้นป้าท้ายบ้านได้เสียตังค์อยู่บ่
ไม่ได้เสีย
โอ้ ข้าวดำด้วยนะคะนี่ข้าวเหนียวดำเนาะ ข้าวเหนียวดำๆนะคะ ข้าวดำของคุณป้าคำใสเนาะ ข้าวเหนียวนะคะ แล้วเราก็จะเอาไว้ในตู้นะคะมันจะได้เนาะ ใส่ตู้ไว้เนาะมันจะได้ร้อนๆ ใส่ตู้ไว้นะคะเดี๋ยวจะได้ร้อนๆอยู่เนาะ ใส่ตู้ไว้นะคะ ใครมาก็เนาะ หาเปิดกินได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แยกก่อน เราก็แช่ไว้อีกนะคะรอนึ่งรอบเย็นนะคะ รอเอาไว้นึ่งรอบเย็นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ เราก็เสร็จภารกิจอีกแล้วเดี๋ยวเราจะไปทางโน้นต่อนะคะ FC ไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีใครของใครมาส่ง ของใครมาส่งเนาะชื่ออะไรชื่ออะไร โอ้ยเขาให้เปิดวันศุกร์นะคะ วันนี้ มีกล่อง โอ้กล่องผลไม้นะคะ ให้เปิดวันศุกร์วันศุกร์ก็วันนี้แล้วเนาะ มาถึงแล้วนะคะ เปิดวันศุกร์นะคะ เขาบอกเนาะแต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นของ โอ้ ผลไม้มีกลิ่นหอมเหมือน <laughs> เคยนะคะ เคยกินมาแล้วเนาะเพราะว่าอันนี้นะคะ เคยกินมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ส่งมาจากนะคะ คงจะเป็น ที่ป้าท้ายบ้านนะคะ วันนั้นก็ได้กินกันแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อมาถึงอีกแล้วนะคะ ให้เปิดวันศุกร์ก็ วันนี้พอดีเลยเนาะ เดี๋ยวรอปลูกวันศุกร์เดี๋ยวรอเปิดนะคะ ก่อนลุงป้ามาก่อนค่อยเปิดนะคะ เพราะว่า เหมือนกับนะคะ เราเคยได้กินมาแล้วนะคะ สิ่งนี้นะคะมาจากบ้านเนาะ ป้าท้ายบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ FC ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคำทักทายนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่มอบสิ่งนี้มาให้นะคะ ถึงครัวกลางแล้วนะคะ วันนี้ก็คงจะเป็นผลไม้เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เรารู้จักก็ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ ถึงแล้วถึงครัวกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ ของมาส่งเรียบร้อยนี่นะคะ2กล่องใหญ่ๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะ ผ่านช่องนะคะ แม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ